ค่ะมีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับการทำงานของภาคหนึ่งนะคะ ในพื้นที่หนองจานค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้พื้นที่กลับมา 60 ไร่แล้วนะคะ พื้นที่กลับมา 60 ไร่เหลืออีก 65 ไร่ค่ะที่เรากำลังต้องตามเคลียร์กันต่อไป ส่วนในพื้นที่หนองหญ้าแก้วนะคะ เราได้พื้นที่กลับมา 100 ไร่แล้วนะคะ เหลือแค่ 25 ไร่เท่านั้นเองค่ะ นี่คือข่าวดีนะคะ แล้วก็ความคืบหน้าของการทำงานของภาคหนึ่งนะคะ ในการทำงานโดยเฉพาะกองกำลังบูรพาที่ทำงานอย่างเข้มข้นมาก ๆเลยนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานของภาคหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะ ยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า ในภาคหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้แค่ตรึงกำลังเหมือนภาค2เท่านั้น แต่ภาคหนึ่งเนี่ยจะมีความวุ่นวายของคนเข้าออกลักลอบเข้าประเทศบ้างไอ้นู่นไอ้นี่บ้างใช่ไหมคะม็อบบ้างม็อบจัดตั้งบ้าง ดังนั้นความยุ่งยากของทางการทำงานของกองกำลังบูรพาก็จะมีเยอะขึ้นหน่อยหนึ่งดังนั้นหลังจากนี้ค่ะ หลังจากที่ทางกองกำลังบูรพาเคลียร์พื้นที่ได้แล้วนะคะแล้วก็ทราบว่ามีของพี่กันเนี่ยก็มีการลงตู้คอนเทนเนอร์ไปแล้วเนี่ยนะคะในส่วนหนึ่ง อย่างที่สัญญาค่ะ อีกพื้นที่หนึ่งหนองหญ้าแก้วเดี๋ยวบุ๋มจัดการให้นะคะ ก็จะเอาตู้คอนเทนเนอร์มาเพิ่มให้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นการคุยกับทางผู้การเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า จะเอาแบบไหน เอากำแพงแบบไหน เอาตรงนี้ลงยังไง ก็มีทั้งรั้วอันที่1อันที่2ก่อนที่จะมีรั้วจริงจังจาก กองทุนหทัยทิพย์ นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คืออันนั้นจะต้องชัดเจนเรื่องของ GPS เรื่องของเขตแดนชัดเจนนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้น เราจะมีแบบชั่วคราวขึ้นมาให้ก่อนเพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชน และเพื่อการทำงานที่สะดวกมากขึ้น ลดขั้นตอนการทำงาน คือถ้าเราปิดบางส่วนได้ มันก็ลดการเข้ามาของม็อบนึกภาพออกใช่ไหมคะ ให้กับทหารได้ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วย ดิฉันจะช่วยจัดการตรงนี้ให้ก่อนเบื้องต้นเลยนะคะ ยังไงก็สามารถรวมพลังกับเราได้ตอนนี้เคลียร์พื้นที่ให้แล้วค่ะ